สุดยอดพ่อกานต์ชัย เอาการกระทำอุดปากสายเซาะ ไม่พูดเยอะ ทำให้เห็น ยังเหมือนเดิม
กอดหน่อย
จะเป็นสลอเปลี่ยน
กอดหน่อย
คุณ
เออ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อู้ปาดกระเป๋าตุง
เจนนท์
เต็มเลยบ่
คิดถึงลูกสาวจังเลย ไปมาเดี๋ยว คิดถึงกี่เปอร์เซ็นต์ ถึงแล้วพี่
เต็มร้อยหมดแล้ว
คิดถึงกี่เปอร์เซ็นต์
1,000%
หนึ่
หนึ่ง
เลขบัญชี
พ่อหลาจื้อบ่ได้แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ
เอา
ป้า
โอ้มีน้องข้างเคียงบ่ นี่
โอ้ยบ่ทันเปิด
ท่าน
พ่อ
มันเหมือนมันนะ
เบิดสัตว์ เอา
มันอีกถ่ายให้หน่อยนะ 5,000เอา
<laughs> เบิดมาเป็นที่ดีวะ
เอามันรู้จักเหมือนบ่เป็นด้วยเลย
เอา
เอา
มา
ถุงผ้ายังก็เหมือนบ่เป็นก็เดี๋ยวนี้
มันอ้วนคือปูนี่
9,000 แล้วหมดแล้ว
เออมันอ้นขึ้นมาคือกับปูกับหนูนี่
โอ้ย ไป พ่ออีกบาท
ฮะ มาเท่าไหร่แล้ว
ฮะ ตายมันยังไล่เข้าดากแล้วเจ้า
จนมาหมดถุงกูแล้ว ยกไม่หมด
เออ ยังมีอีกมีอีกลูกมีอีก
10
มีอีกมีอีกนั่นน่ะ
11
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เอา
เอา
เอาเกินคาด
2
12
เฮ้ยเฮ้ย
เกินคาดคือไปกดเงินมาพร้อมนี่นะ
ทั้งพี่ก็
15
พันเบิด
ทั้งพี่โอน
เย้16
เดี๋ยว เดี๋ยว
17
เอ้ยวาสนาคนเฮา
8
18 19
อันเบิด
20แม่ลำไยจากสกอตแล
แม่ลำไยสกอตแลนด์ท่านเดิมเลย
นด์ ขอภาพให้หน่อยนะอวยพรแม่ด้วย
เอาใหม่ค่ะ
มาแล้วอีหลามาแล้ว
เอา
ตอนนี้พรุ่งนี้ 50 ปีเต็ม ไม่คิดว่า จะมาถึงวันนี้นะครับผมก่อนอื่นต้องขอบคุณ ลูกสาวนะครับ ขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณแม่กาโมขอบคุณพ่ออาชิตะขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้กำลังใจในวันนี้ ถ้าไม่มีอุ๋งอิง ถ้าไม่มีบอสโจ ถ้าไม่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็ขอบคุณ FC พลังเงียบทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ2 ปีกว่าที่คุณจักลูกสาว ไม่ว่าจะรวยหรือจนครับลูกสาวก็ยังเป็น อุ๋งอิงคนเดิมคือเก่าอะไรฮะ เดี๋ยว อะไรไม่หน่อย อะไร
อ้าว อย่าให้อย่าให้เด้อ
ว้าว ได้หนึ่งซอง
บอแมนบอแมน
ตัวเฮาคือ ปาด ขนลุก ก่อนที่จะคล้องนะครับ จะพูดว่าอุ๋งอิง คือลูกสาวอีกคน ไม่ว่ามันสิรวยหรือมันสิจน ก็เป็น คนที่ผมรักที่สุดอีกคนหนึ่งนะครับผม ไม่ว่าอุ๋งอิงจะมีมาลัยหรือไม่มีมาลัยผมพร้อม FC พลังเงียบพร้อม support เปิดวงปิดวงให้ตลอดกาลครับผม อ่ะ ปาดขนลุกมาก ไม่หน่อยจากตัวข่อยดีดีเนาะวันนี้ดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่สุดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับนอกจากคำว่า ฮักและกะความจริงใจให้กัน อุ๋งอิงมีเงินเยอะมาก แต่ว่า นั่งผมมีเงินจากบาทคือเก่า สำหรับในใจผมนะอุ๋งอิงเป็นคนที่ไม่มีเงินสักบาท ขอลอยหนึ่ง บ่มีได้นั่งบ่มีหลาบ่มีทุกวันนี้ก็ ไม่ว่าจะมีร้อยล้านพันล้านอุ๋งอิงก็ เป็นหนึ่งในใจของพ่อกานต์ชัยตลอดไปครับผม พร้อมที่จะ support ทุกเรื่อง บ่ว่าจังไรนอกจากคำว่า ฮักและการจริงใจตลอดไปครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่หน่อยด้วยนะครับ โอเค โอเค
พ่อคันพ่อว่าหลาเป็นลูกพ่อ มรดกของพ่อเอาให้หลาด้วยจ้ะ
เอาอย่างนี้ พร้อมเซ็นเลย จะเอาไหม พร้อมเซ็นให้หมดเลยนี่เพราะว่าไม่มีลูกไม่มีเต้า จะมาอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อยู่พ่อหลานอยู่แท้
โอเค
อยู่น้ำพ่อตลอดเลย
พร้อมเซ็นให้เลย ขอบคุณครับขอบคุณแม่หน่อยครับอยู่ดีแม่งขอบคุณพระเอกครับผมเอ้า
ครับพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วมีความรู้สึก กันว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ ตลอดระยะเวลาเนาะพี่น้อง3ปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าการกระทำของพ่อกานต์ชัยเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างดีแล้วพี่น้อง ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเปลี่ยนไปนะครับผมเนาะตามที่หลายๆคนคอมเมนต์และก็ตามที่สายเซาะหลายๆคนนะครับผมเนาะคอยที่จะคอมเมนต์สร้างประเด็นสร้างความแตกแยก ผมมองบ่เห็นเลยว่า มีความจำเป็นหยังที่พ่อกานต์ชัยจะเปลี่ยนไป มีเหตุผลหยังที่พ่อกานต์ชัยต้องเปลี่ยนไปนำ แต่ด้วยภาระหน้าที่นะครับผมเนาะของพ่อกานต์ชัย ที่ได้รับมอบหมายจากทางบอสโจล่ะพี่น้อง ให้ไปดูแลวงสองเนาะครับผมเนาะ กะเลยอาจจะมีระยะห่างที่เฮ็ดให้คนรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิม พ่อกานต์ชัยเปลี่ยนไป แต่สำหรับตัวบ่าวอีสานเองเนาะครับผมเนาะที่เคยไปสัมผัสมากับตัว บอกได้เลยว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมพี่น้อง เพียงแต่เวลาเนาะครับผมเนาะ และก็หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อาจจะได้พบเจอกันน้อยลง แต่หลังบ้านพี่น้องก็มีการพูดคุยเนาะพี่น้อง เป็นห่วงฮักแพงกันปกติเหมือนเดิม เพียงแต่อาจจะไม่มีคลิปออกมา เพราะเป็นเรื่องหลังบ้านเนาะครับผมเนาะที่เพิ่นพูดคุยกันเป็นปกติอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าถ้าผู้ใดเป็น FC ของน้องอีหลี และได้มาสัมผัสเนาะครับผมเนาะ กับความฮักของพ่อกานต์ชัยที่มีให้ต่อครอบครัวของอีหล่าน้อยเฮาอีหลี จะรู้ดีนะครับผมเนาะในเรื่องนี้ และบ่มีทางที่จะสร้างประเด็นนี้ขึ้นมาอย่างแน่นอนเนาะครับผมเนาะ มีแต่สายป่วนสายปั่นนั่นล่ะที่คอยสร้างประเด็นเนาะครับผมเนาะเรื่องนี้ นี่ล่ะพี่น้องอยากเตือนแฟนคลับ FC นะครับผมเนาะอย่าตกเป็นเครื่องมือนะพี่น้องของคนที่บ่หวังดีเนาะครับผมเนาะอย่าหลงทาง อย่าตกเป็นเครื่องมือของสายป่วนสายปั่นพี่น้อง เพราะตอนนี้บอกได้เลยว่ามีความพยายามที่จะแยกคนที่สนิทกับน้องที่ฮักกับน้องเนาะครับผมเนาะให้บ่กล้าเข้าใกล้ตัวน้องเนาะครับผมเนาะอันนี้คือความพยายามของสายป่วนสายปั่น แต่บอกได้เลยว่าใช้บ่ได้กับพ่อกานต์ชัยอย่างแน่นอน พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนาะครับผม การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม